ปาบนัสไปดูนกแล้ว พาน้องมา
โอ้ยมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
หืมเสียงอะไร
ใจ
เสียงอะไร
ใจ
กระต่าย โอ้โห
กระต่าย
กระต่า ย
ป้าป้าไป
บ๊ายบายกระต่าย
ป้า
บ๊ายบายกระต่าย
บอลนั้นให้อาหารกระต่ายแล้วไปไปกระต่าย
น้องน้องมนัสแม่ใครชื่อโซเฟียลูก
ว้าย
อุ้ยลูก
โอ้ยมันเป็นรูปอันนี้
นี่ไงตรงนู้นนี่
ไปเลย ไหนมีอะไรให้ดูตรงนี้ครับ
ตรงนี้มีนกแก้วมาคอค่ะ
โอ้ดูนกดูนก แก้วจ๋าแก้วจ๋า
นี่ลงมาให้น้องดูหน่อยค่ะเร็ว
โอ
แก้วจ๋าลงมา
แม่
้
ตัวนี้จะเสียงดังไหมเนี่ยอุ้ย
ให้คนสวยดูหน่อยเร็
โหมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย จ๋า
แก้วจ๋าแก้วจ๋า
แก้วจ๋าอุ้ยนี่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 แก้วจ๋า
จ๋า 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 จ๋า
เอาเม็ดทานตะวันป้อนได้นะคะ เหลือมือเหลือนะคะ
นั่น
เดี๋ยวเขากัดมือนะคะ
จ๋าจ๋า จ๋า
แก้วจ๋า
ไม่กลัวหยิบเม็ดทานตะวันป้อนได้นะคะ
ไปดูตรงนู้นดีกว่า
อ้วนอ้วนอย่าเอามือล้วงนะคะ อุ้ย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 
อย่ามือจับกรงนะลูกนะกรงนู้นเข้าข้างในได้นะคะ ให้อาหารนกกับมือ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
เดี๋ยวนกบินมาก่อถ่ายรูปสวยๆได้ค่ะ
ไปดูลูกสิ กินไหมนี่เอา
ถ่ายรูปตัวไหนลูก
กินไหมครับ กินไหมเนี่ย
พ่อพ่อพาลูกมาข้างใน
ไม่ไม่กิน เขาไม่กิน เขาไม่กิน โอ
พาลูกมาข้างในหน่อยลูก
้
เข้ามาเลยค่ะ
อ๋อ
โอ้โหทำยังไงเนาะ
เอาอาหารใส่มือนะคะ แบมือออก
แม่มือออกลูก
เดี๋ยวนกเขาจะบินมาเกาะห้ามจับตัวเขานะคะ เดี๋ยวไปทางนู้นค่ะ
มันจะจิกจิกหนูหรือเปล่า
เอาคุณพ่อทำให้ดูก่อนก็ได้ค่ะเชิญค่ะ
อ่าเอามาเลย
อย่าจับมือเขานะลูกเอ้
นี่
ย
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ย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 
เฮ้ยมามามา
มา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 เอ้ย
นี่
เมื่อไหร่จะกินของหนูเนี่ย
หนูไม่ต้องตกใจนะ
ส่วนมาก
หนูก็แบมือเหมือนป้าป๋า
ส่วนมากมือเด็กเขาไม่ค่อยกอดหรอกค่ะ เพราะว่ามือหนู
ป้า
เอาอ้วนแบมือไว้ลูก
มันเล็ก ห้ามจับตัวเขานะคะ เดี๋ยวเขากัดมือค่ะ
มา
อ่าแบมือไว้ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่นิ่งๆค่ะ มาตรงนี้ค่ะ
เออ
มาตรงนี้ค่ะ
พ่อจ๋า
อ่ะหนูมายืนตรงนี้ก็ได้
โอเค
หนูมายืนตรงนี้ก็ได้
อ๋อ อาหารหนูมันน้อยเกินไปเหรอ อ่าให้ยาฮะอ้วนนะ
อ่ะแบมือมาตรงนี้ อ่ะหนูมายืนตรงนี้ มายืนตรงนี้
อันนี้ค่ะอาหาร.